เดี๋ยววันนี้นะผมจะมารีวิวแพ็คในส่วนของเอ่อ Cult Expansion Pack แบบเต็มเต็ม big big จะเป็นยังไง ไปรอรับชมได้เลยครับผม
We are Japanese goblin という細けの高飛び鬼殺し。 I am えーと Japanese goblin 赤青黄色の鬼ズ and more ハイビビットシャトルーズクリオにセクシーミディアムバイ。
อ่าโอเคก็สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาถึงเวลาแล้วนะครับทำข้อมูลมาก็นิดหน่อย <laughs> แต่ก็เยอะพอที่จะรีวิวได้แล้ว ก็สำหรับแพ็ค Expansion Pack นะครับ ในส่วนของเขาเนี่ย ก็เป็นแพ็คในส่วนของลัทธินะครับ จะเล่นเป็นในลัทธิเท่าที่ผมเล่นมาก็ฟังก์ชันให้เล่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ถ้าเทียบกับราคา สองร้อย แล้วผมว่ามันยังน้อยไปหน่อย มันควรจะมีเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะพอดีนะครับ โอเคก็แต่ว่าตัวนี้สามารถทำควบคู่กับอาชีพได้นะ เช่นเราเป็นนักธุรกิจอยู่อย่างเงี้ย หรือว่าเราทำอาชีพนู่นนี่นั่นอยู่ เราสามารถทำตัวนี้เสริมเข้าไปได้ มันไม่ได้รวมเป็นอาชีพนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก็ในส่วนของการที่จะเล่นแพ็คนี้ได้ครับ ก็คือต้องซื้อก่อน อ่า เสร็จแล้วเข้าไปในในส่วนของ relationship นะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็เข้ามาที่เมนูนี้แล้ว commune นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เลือกอันนี้ครับ จะเป็นการเลือกบ้านที่ไว้ใช้ในการเป็นบ้านหลักของลัทธิเรา ซึ่งไอ้คำแปลที่ตรงคำว่า commune นะครับ มันแปลว่าชุมชน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะนิยามว่าอะไร ผมเลยเรียกว่า อืม บ้านลัทธิแล้วกัน <laughs> บ้านลัทธิแล้วกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้เลย อ่า ถ้าเกิดใครที่มีเงินเยอะหน่อย ตรงนี้ก็จะมีบอกครับค่อนข้างละเอียด อ่า ราคา นี่คือราคาบ้านเต็มๆ ถ้าเกิดเราซื้อแบบ buy with cash ก็จะเป็นราคานี้นะครับ อ่า ส่วนนี้เป็นที่อยู่ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ไซส์ก็มีบอกนะครับ ตัวนี้ครับ Dwelling Capacity ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะไว้ใช้ในการจ้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ถ้าเกิดเป็นยศก็คือประมาณว่าเราอ่ะเป็นหัวหน้าลัทธินะครับ ส่วน Dwelling Capacity เนี่ยเป็นเหมือนว่าเป็น เป็น เป็นเลขาเราอ่ะ คือมีได้สูงสุด สิบเอ็ด คนนะครับ อ่าสำหรับบ้านหลังนี้นะ แต่ละหลังก็จะไม่เท่ากัน อย่างอันนี้แค่ หก คนนะครับ โอเค ส่วนต่อมาครับ เป็นส่วนของ building capacity ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้สร้าง เอ่อ พวกของเสริมต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับแพ็คของการสร้าง renovate บ้านพวกนั้นนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเลย อ่า ส่วน monthly expense ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ รายจ่ายนะครับ รายจ่ายรายเดือนที่เราจะต้องจ่ายนะครับ ก็คือปีหนึ่งเนี่ย เราต้อง เอ้ย ใน ในหนึ่งเดือนเนี่ย เราต้องจ่าย พันสองร้อยสิบ ยูโรนะครับ โอเค แล้วก็ตัวของ monthly mortgage ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ในกรณีที่เราจะเช่านะครับ ไม่ได้ซื้อก็จะมีค่าเช่าอยู่นะครับ รายเดือนเนี่ย หกพันสองร้อย ยูโรเลย ค่อนข้างแพง <laughs> ค่อนข้างแพง โอเค ก็ถ้าเกิดใครมีเงินเยอะก็ buy with cash ได้เลยนะครับ โอเค ซื้อมาปุ๊บ เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่อ ตัวนี้เป็นการตั้งชื่อ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นเลือกปรัชญาหลักของลัทธิเรานะครับ โอเค ก็สามารถเลือกได้ในตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า <laughs> ซึ่งไม่น่ามีแล้วล่ะ ก็มีทั้งหมด สี่ หมวดหมู่นะครับ หมวดเอเลี่ยนก็คือเป็นหมวดที่เชื่อและศรัทธาในมนุษย์ต่างดาว อ่า ก็ตรงตัวเลย อ่า ส่วนต่อมาครับ Anti ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ผมไปอ่านมาเหมือนประมาณว่าแบบพวกมีทัศนคติที่ต่อต้านหรือตรง หรือซื่อตรงต่อสถาบันนะครับ พวกระบบมีอิทธิพลต่างๆจะ พวกเนี้ยจะต่อต้าน อ่า ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งผมหาข้อมูลมามันน้อยมาก ในส่วนของหมวดหมู่ที่สองถ้าเกิดใครมีเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ตัวที่สามครับ Armageddon ตัวนี้เป็นตัวที่มีความคิดและความเชื่อ มันเกี่ยวกับพวกเอ่อเหตุการณ์การจบสิ้นของโลกของจักรวาลอะไรเงี้ย น่าจะของโลกอย่างเดียวมั้ง <laughs> ประมาณว่า story ที่สิ้นสุดของพวกการสิ้นโลกครับ อ่า ของ Armageddon ตัวนี้ ส่วน New Age ตัวนี้เป็นตัวที่เอ่อเหมือนลัทธิผสานความเชื่อของยุคเก่ากับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เข้าด้วยกันนะครับ ก็ยังมีการทำพิธีกรรมต่างๆอยู่ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดในข้อมูลพวกนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งโอเคก็ ถ้าเกิดอันนี้ผมเล่นเป็น New Age แล้วกัน โอเคก็ select ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เลือกกฎครับ อันนี้จะให้เราเลือกกฎ โอเคก็กฎข้อที่หนึ่ง สอง สาม ของลัทธิเรา อ่า ก็จะมีกฎแปลกๆอยู่นะครับ ก็เลือกดูให้ดี <laughs> อย่างนี้ก็ห้าม ห้ามดูทีวี ไม่ดูทีวีเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ ห้ามฟังพวกเพลงที่บันทึก ต้องฟังสดๆเท่านั้น <laughs> ว่างั้น <laughs> โอเค เอาเป็นอะไรดีวะ เอ่อ มัน no watching แล้วกัน อ่ะ เอาไปง่ายๆก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็มีพวกอะไร ตุ๊กตาคือข้อห้ามอะไรพวกเนี้ย member ห้ามดื่มไวน์ครับ คือสมาชิกห้ามดื่มไวน์นั่นเอง โอเค ก็ อันนี้แล้วกัน อ่า อันนี้คืออะไร keep face keep your face hidden ก็คือประมาณว่าหลบ ประมาณว่าปิดบังใบหน้านะครับ น่าจะประมาณนั้น อืม อันนี้แล้วกัน ดูลึกลับดี แล้วกด select ได้เลยครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้เลือก เอ่อ ชื่อของเราที่จะให้พวกผู้ติดตามนั้นเรียกเราว่าอะไร อ่ะ ก็จะมีเรียกเป็น ถ้าสุ่มก็จะเป็น Brother มีกูรู มี Big Papa อะไรเงี้ย ก็เป็น Big Papa ก็ได้แล้ว แต่อันนี้คือเราตั้งเองก็ได้ อ่า ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตามเขา เราตั้งเองได้เลย ก็กด select ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้กำหนด เอ่อ ค่าธรรมเนียมต่างๆสำหรับลัทธิเรา อ่า ก็จะเป็นมีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ตัวตัวบนนี่จะเป็นค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับ ว่าเข้าลัทธิเราครั้งแรกจะต้องจ่าย ยี่สิบ ยูโร อ่า ส่วนตัวล่างนี่ครับ จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการกำหนดค่าธรรมเนียมรายปี อ่า ก็แล้วแต่เราเลยครับ สมมุติเราจะเป็น ยี่สิบ ทั้งคู่ก็ได้ มีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ ทั้งคู่เลย อะไรอย่างงี้ แล้วแต่เรานะครับ ก็จะเป็นรายได้ของเราด้วยนะ ส่วนเนี้ยจะเป็นรายได้ที่เข้ากับตัวเราด้วย อ่า ถ้าเกิดเราตั้งน้อยรายได้เราก็น้อย อืม ไป อ่า เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก็จะบอกข้อมูลประมาณประมาณนี้นะครับคร่าวๆ โอเค ก็กดไปเลย อ่า เดี๋ยวมาดูที่ฟังก์ชันข้างล่างนี่ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างใน อ่า ข้างนอกนี่ก่อน อ่า ตัว doctrine ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนหลักคำสอนของเรานะครับ ว่าจะ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่หลักคำสอน เปลี่ยนกฎของเรา อ่า กฎข้อที่หนึ่ง สอง สาม สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ครับ Image เป็นตัวที่เอาไปใช้เปลี่ยนรูปลักษณ์บนใบหน้า เออ มีพวกสัญลักษณ์สัญลักษณ์พวกนี้นี่ เปลี่ยนได้เลย แล้วก็เปลี่ยนที่ตั้งได้เนี่ย นะ หน้าผากแก้มซ้ายแก้มขวาสามารถเลือกได้เลยนะครับ สมมติเลือกอันนี้ไปก็จะเป็นการสักบนใบหน้า ลูกลัทธิของเราทุกคนก็จะมีรอยสักนี้บนใบหน้านะครับ ถึงแม้ว่าจะว่าจะออกจากลัทธิเราไปแล้วก็ตามก็ยังมีอยู่ <laughs> เพราะมันคือรอยสัก โอเคฮะ ส่วนตัวนี้ Membership ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการกำหนดในส่วนของค่าธรรมเนียม เหมือนที่เรากำหนดไปตอนแรกตอนที่เราสร้างครับ เราสามารถแก้ไขได้เมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว อ่ะ ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนปรัชญาหลักของลัทธิเราก็เปลี่ยนได้ตามที่เราตั้งตอนแรกเลย เผื่อแบบใครอยากเปลี่ยน อ่า แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเปลี่ยนกันหรอก เขาตั้งแล้วก็ตั้งเลย <laughs> โอเค rebrand ตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนชื่อเรานะครับ ชื่อของเราเองที่เราจะให้ลูกน้องให้ผู้ติดตามเรียกเราครับ เรียกเราว่าอะไร ก็จะคล้ายๆกับตอนแรกเลยนะครับ อ่า ตัวตัวนี้ครับ recruit ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ใช้กำหนดในการแบบว่าไปหาผู้สมัครเข้าลัทธิเรานะครับ ว่าจะให้ให้มาสมัครประมาณว่าไปตั้งบูธอะไรเงี้ยประมาณนั้น หรือว่าไปแจกใบปลิว ส่วนตัวนี้ก็จะมีเลือกได้ว่าจะเป็นเลือกสถานที่อะไรนะครับ แล้วก็ข้างล่างเลือกเป็นจะเป็นข้อความว่าอะไรดีนะครับ ก็เมื่อกดไปแล้วมันก็จะเป็นแบบไปตามหาอย่างอันนี้ก็โดนจับแล้ว <laughs> โอเค โอเคฮะ โดนจับ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนจับเหมือนกัน <laughs> อาจจะเป็นเพราะลัทธิล้างสมองหรือเปล่า อ่า โอเค เดี๋ยวมาต่อนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ อ่า rename อ่า rename ตัวนี้เป็นตัวที่ rename ชื่อของลัทธิเรานะครับ อืม ชื่อลัทธิตัดจะแยกกันนะ อันบนตัวนี้ rebrand คือเปลี่ยนชื่อที่ผู้ติดตามเรียกเรา อ่า ส่วนตัวนี้เป็นเปลี่ยนชื่อลัทธิเลย อ่า ก็จะต่างกันหน่อย อ่า ส่วนตัวนี้ครับ selection นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันจะมีเลขานุการมีเอ่อ dwelling capacity ครับ อย่างอันเนี้ยสามารถเลือกได้ สิบเอ็ด คนนะครับ สมมติเลือกคนนี้มา อันนี้ก็จะเหลือ สิบ คนละ อ่า สามารถเลือกได้นะครับ โอเค ก็มาต่อตัว step down ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการแบบเราขี้เกียจแล้ว เราไม่ทำไม่เล่นแล้ว ลัทธิ กดปุ๊บ มันจะเป็นการออกจากลัทธิโดยทันทีเลย อ่า ออกจากการเป็นผู้นำลัทธินะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ครับ โทเทม เป็นตัวที่ไว้ใช้ในการ เลือกของมาบูชาได้นะครับส่วนตัวบนตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่า เอ่อ จัดพิธีแสดงความเคารพนะครับ อันนี้ซึ่งโทเทมเราเป็นรองเท้า <laughs> โทเทมเราเป็นรองเท้า เปลี่ยนได้นะครับ อ่า สมมติเรากดอันนี้ไปก็จะเป็นการไปทำความเคารพนะครับ กับในส่วนของเอ่อ โทเทมเรานะครับ โอเค ทีนี้ก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ อ่า สามารถเปลี่ยนได้นี่ครับ สามารถเลือกได้เลย เลือกจะเอาเป็นอะไรมาเป็นโทเทมเราเงี้ย เรามีแหวนอยู่ก็เอาแหวนมาทำเป็นโทเทมได้นะครับ ตามที่ไอเทมที่เราตั้งไว้เลย อ่า ส่วนตัวล่างสุดนี่ครับ เป็นตัวที่นั่งสมาธิกับโทเทม อ่า ประมาณว่านั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูปอะไรประมาณนี้ อ่า ประมาณเทียบง่ายๆคือประมาณนั้นเลย กดนั่งสมาธิกับ โทเทมเราได้ อ่า ส่วนมาต่อมาครับ เดี๋ยวมาดูเมนูข้างบนนี้ก็จะมีบอกในส่วนของข้อมูลเรานะครับ อ่า บอกว่าเราเป็น leader นะครับ เรียกเราว่าอะไร Big Papa อ่า แล้วก็มีชื่อในส่วนของลัทธิเรา เราทำมาแล้วกี่ปี เป็น leader มาแล้วกี่ปี อ่า มีรายได้เข้ามาเนี่ยเท่าไหร่ โอเค ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ เออ เปลี่ยนชื่อได้ ก็เปลี่ยน ก็จะเหมือนกันตรง rebrand ข้างล่างนี่เลย อ่า ซึ่งไม่รู้ทำแยกมาทำไม <coughs> โอเคฮะ ตรงนี้ก็บอกในส่วนของลัทธิเรา อันนี้คือข้อมูลลัทธินะครับ อันเมื่อกี้คือข้อมูลของตัวละครเรา อันนี้ก็จะบอกชื่อลัทธิเลยครับ อ่า บอกว่ามี leader คือใคร ปรัชญาคืออะไร มีโทเทมเป็นอะไร อ่า แล้วก็ในส่วนของปี สร้างมาแล้วกี่ปี อ่า มี follower ทั้งหมด สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า คนนะ แล้วก็มีรายได้นะครับ รายได้ หกหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ โอเค แล้วข้างล่างสุดเป็นค่าความจงรักภักดีต่อลัทธิเรา ประมาณว่าค่าความศรัทธาอะไรมานั้นนะถ้าเกิดเทียบง่ายๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาดูที่เมนูนี้ครับ อาจจะเยอะหน่อยหน้านี้ <laughs> ค่อนข้างเยอะ โอเค ก็ อันนี้ก็เหมือนกัน <coughs> สามารถดูได้ครับว่า ข้อมูลก็คือจะคล้ายๆกับตอนที่เราสร้างเสร็จตอนแรกนะครับ ก็จะบอกว่า dwelling capacity เท่าไหร่ มีเอ่อความจุในการสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมเท่าไหร่ location อยู่ที่ไหน อ่า มีราคาในตอนซื้อ อ่า แล้วก็ราคาณปัจจุบันนะครับ อ่า แล้วก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือน แล้วก็ เอ่อ communard นี่เป็น ซึ่งผมไม่แปลนะ มัน มันแปลว่าคอมมิวนิสต์อะ แต่จริงๆผมเรียกมันเป็นเลขานุการแล้วกัน เป็นเลขาก็ได้ คือเป็นสิ่งที่ผม ไอ้ มันเป็นเหมือนอันที่ผมกดรูปแพะตอนแรก รูปแกะ ซึ่งเลือกมันเข้ามา ซึ่งได้ สิบเอ็ด คนใน ในบ้านหลังนี้นะ ก็คือจะลิงก์กับ Dwelling Capacity โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูตัวที่ communard ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรา recruit เข้ามานะครับ แบบว่าให้มาเป็น communard โอเค <laughs> ผมเรียกว่าเลขาแล้วกัน <laughs> โอเค ทีนี้ก็ อ่าส่วนตัวนี้ครับ construction ตัวนี้เป็นการเลือกพื้นที่ในการสร้างนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะสร้างอะไร สร้างหอคอย สร้างเกราะป้องกันอะไรเงี้ย สามารถสร้างได้ ก็สามารถ เลือกได้ว่าจะ ยืม เอ่อ ประมาณว่า อะไร กู้เงินมา อ่า แล้วก็จ่ายด้วยเงินตัวเอง หรือว่า ขอแบบขอจากผู้ติดตาม อ่า แล้วก็แบบไม่ทำแล้ว <laughs> ก็คือ forget it นะครับ โอเค ก็ ถ้าเกิดเราซื้อไปมันก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของ สิ่งนี้ครับ structure ซึ่งตอนแรกมันเป็นสีเทาๆอยู่ ซึ่งมันกดเข้าไปไม่ได้ ซึ่งเราสร้างเสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ สามารถทำลายได้นะครับ ซึ่งเราไม่เอาแล้ว ซึ่งมันมี limit อยู่ อย่างบ้านหลังนี้มีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ได้ หก ชิ้น อ่า สมมติสร้าง greenhouse ตัวนี้ก็สร้างได้เลย เอ่อ pay with cash นะครับ ไป ประมาณนี้ครับ อืม เดี๋ยวมาดูหน่อยนี่เห็นไหมก็จะมีบอกเลย นี่ สามารถสร้างของได้ อ่า มาดูตัวต่อมาครับ ตัวนี้ Fission อ่า แต่ตัวนี้ก็มีมีข้อแม้อยู่คือต้องมีเลขาเราสองคน อ่า สองคนขึ้นไปถึงจะไปทำได้ เราก็ไปทำการจ้างเลขาขึ้นมาก่อนเลย อีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้คืออะไร อ่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเป็นเหมือนการแบบไปเผยแพร่ศาสนา <laughs> เอาถ้าง่ายๆนะ ถ้าเกิดเทียบง่ายๆคือเป็นการเผยแพร่ศาสนา จริงๆคือเป็นการประชาสัมพันธ์ลัทธิเราแหละครับ ว่าให้คนเข้ามาแบบเฮ้ยเรามีลัทธิอยู่นะ แบบเชื่อในเรื่องนู้นนี่นั่น อ่า ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสมัครเข้าได้เลยนี่ สามารถกดเข้ามาแล้วก็เลือกได้ว่าจะไปเผยแพร่ที่ไหน นี่เลือกได้เลย ฮังการี นิวซีแลนด์ อ่ะ สมมติไปนิวซีแลนด์ อันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะไปบินแบบคลาสไหน ซึ่งตัวนี้ก็จะมีผลต่อราคาด้วยนะครับ สมมติเลือกเลือกเป็น private เลย ราคาก็จะแพงหน่อย อ่า ส่วนตัวนี้ครับ เป็น message ที่เราจะใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ อ่า เลือกได้เลยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ครับ ตัวล่างสุดเป็นตัวที่ เอ่อ ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ซึ่งมันน่าจะเป็นผู้เข้าร่วมมั้งนะครับ ก็กดโอเคได้เลย ปึ๊บ อ่า กดดูอิดได้เลย นี่ ก็จะมีรายงานบอกว่าเราได้ผู้ติดตามมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นปะเราได้ follower มาอีก สามสิบสอง คนนะครับ โอเค ก็จบไปสำหรับเมนูนี้นะครับ โอเค ส่วนเมนูต่อมาครับ perform ตัวนี้ โอ้โห เยอะเลยเห็นไหม <laughs> ก็เมนูนี้ครับ ง่ายๆ เป็นเมนูที่เป็นพิธีกรรม อ่า พิธีกรรม ซึ่งพิธีกรรมแต่ละอันก็จะแตกต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการแสดงหนังว่ะ เนี่ย ไม่ ไม่ ไม่หนังก็ละครเวทีอ่ะ เนี่ยเลือกได้ครับว่าจะเอาอะไร เราก็เลือกเป็น short film นี่เป็น feature length film อ่า เลือกเป็นแบบหนังเลยก็ได้ เลือกตัวละครหลักได้หมดนี่ เงินทุนในการสร้าง นี่เห็นไหม สร้างได้ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูในเมนูต่อมานะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมคิดว่าเป็นการจ้างวงดนตรีมานะครับ <laughs> ดูดิ แต่ละอันมีแต่แบบนักร้องทั้งนั้นเลย อ่า จ้างมาแสดง อ่า เลือกเวลาได้ว่าจะเป็นใช้เวลาเท่าไหร่ สมมติจ้างนี้ก็จะราคา มีราคาเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> โอเค ต่อมาฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นผมคิดว่ามันเป็นจัดพิธีแบบว่าพิธีแบบ เอ่อ อะไรอะ พิธีทาง ผมเรียกมันพิธีทางกายแล้วกันนะครับ <laughs> พิธีทางกายแล้วกัน ก็จะมีเลือกแตกต่างกันอยู่เนี่ย เห็นไหม ก็เลือกจำนวนวันได้ว่าจะเอากี่วันนะครับ อ่า เลือกได้เลยเสร็จตัวตัวนี้ต่อมาก็เป็นพิธีการ ซึ่งมันเป็นแบบพิธีกรรมแบบ รักษาเลยเพราะซึ่งผมไปแปลมันประมาณว่าพิธีกรรมรักษานะ แต่ว่ามันเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นฟื้นฟูอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ เลือกคนได้ว่าจะเอาใคร ไป ทำพิธีนะครับ แล้วก็เลือกเลือกได้เนี่ยมีแบบ พึ่งซึ่งบางอันนี่ผมมีแบบว่าเห็นแบบวิ่งบนไฟเลยนะ แบบเดินบนไฟอะไรเงี้ย <laughs> เออ ซึ่งเหมือนกับไอ้นี่เลยงานตรุษจีนเมื่อวะที่แบบวิ่งลุยไฟอะไรเงี้ยหลวงปู่เข็ม กองไฟยาวแปดเมตร <laughs> โอเค ทีนี้ก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบพิธีแบบอย่างคล้ายๆกับพวกอินเดียเขาจะมีไม่ใช่อินเดียดิ เป็นพวกชาวเอ่อชาวเผ่าอะไรนะเขาจะมีพืชที่ชื่อว่าซาเวียอะไรอ่ะ ซึ่งผมเคยฟังพอดแคสต์อยู่มันเป็นแบบเป็นเหมือนใบมิ้นท์นะครับ แบบกินแล้วไม่ได้กินเนี่ยมันใช้แบบไปไปสูบมั้ง สูบอ้าวเหมือนกัญชาแล้วมันจะแบบว่าเพิ่มสาร ดี เอ็ม ที ในสมองไม่รู้ แต่มันจะทำให้แบบว่าผสานความเป็นหนึ่งเดียวกับเอ่อ ธรรมชาติกับจักรวาลอะไรประมาณนี้ เออ ซึ่งเขามีความเชื่อประมาณนี้ ซึ่งก็จะมีแบบไอ้นี่จะเป็นน่าจะเป็นกินเห็ดนะครับ กินเห็ดแล้วก็เป็นการแบบว่า ผสานความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เอออะไรประมาณนี้ก็เลือกได้เนี่ยอันนี้น่าเป็นสายพันธุ์มั้งเนี่ยดูเนี่ย มีในโตกับมีนู่นนี่นั่น ซึ่งราคาแต่แต่ละอันก็แตกต่างกันด้วย อันนี้เป็นการเลือกโดสครับ เลือกโดสในการกินก็จะมี micro dose full dose double dose นะครับ ซึ่งตอนแรกผมกด double dose ไปคนตายบานเลย <laughs> โอเค สมมติกด go ไปก็จะมีราคาบอกอยู่นี่ครับ อ่า มีทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า โดส อ่า ก็ ใช้ เห็นไหมราคาต่อโดสนี่ สองพันแปดร้อย โอ้โห ค่อนข้างสูงเลย ใช้ทั้งหมดล้านห้า สมมติเชียดไป ซื้อไปปุ๊บมันจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ไปแบบผสานความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติกับจักรวาลนั่นเอง ฮ่า โอเค ส่วนตัวนี้ข้ามไปแล้วนะครับ เราได้ทำไปแล้วคือเป็นการแบบ manage ในส่วนของสิ่งก่อสร้างเราสามารถทำลายได้ สามารถ enjoy กับมันได้นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนตัวนี้ ส่วน teach นะครับ เป็นตัวที่ประมาณว่าสอนกับ เอ่อ สอนพวกผู้ติดตามเราว่าจะสอนอะไรนะครับ สอน history ก็คือประวัติศาสตร์ หรือสอน culture คือวัฒนธรรมนะครับ ก็เลือกได้ว่าจะสอนหัวข้อไหน แต่แล้วก็เลือกเวลาในการสอนได้ อ่า สามารถเลือกได้เลย เสร็จแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ workshop อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่สร้างรายได้ให้กับ ลัทธิเราอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือ เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยครับ ก็จะมีให้เลือกว่าจะสร้างอะไร อ่า มี มีเสื้อ มีคิตตัน มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะหมดนะ สมมติเลือกคิตตันงี้ อ่า เลือก location ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น location ในการวางขายนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นเลือก production time ก็จะเป็นเลือกเวลาของการผลิตนั่นเอง อ่า ก็สามารถกด begin work ได้เลย อ่า นี่เห็นปะ สามารถสร้างได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คริสตัล ภายใน สิบ วันนี่ สามารถขายได้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ยูโร อ่า เรียบร้อย ขายหมดเลย เห็นปะ ลัทธิเราก็ดังอยู่นะ <laughs> ขายของหมดเลย โอเค ก็หมดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพจของลัทธิ ซึ่งมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ อันนี้คือรีวิวแบบเต็มนะ ก็มีแค่นี้เองนะครับ ก็ใครที่จะซื้อก็ลองพิจารณาดูว่าเราเล่นเนี่ยมันสนุกหรือเปล่าสมมติเล่นดูก็สนุกอยู่ประมาณหนึ่ง ผมคิดว่าสนุกกว่าไอ้บ้านเช่าเยอะเลย <laughs> ถ้าเทียบดูนะเนี่ย ก็จะมีบอกเนี่ยเนี่ยคือรายได้ของเรานะเนี่ย แสนห้าเนี่ยนี่คือหักจากไอ้นี่แล้วนะ หักจากค่าเช่าพวกบ้านเราแล้วนะ ค่าใช้จ่ายบ้านรายรายเดือนรายปีนะหักแล้วนะ ซึ่งก็มันเป็นรายได้นะครับ มันคือรายได้เนี่ยเห็นปะซึ่งมันก็จะอิงกับผู้ติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบบ้านแบบผู้ติดตามเราเยอะเราจะได้รายได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูไปเลยครับ นี่เห็นปะรายได้จะอิงกับตามเอ่อในส่วนของผู้ติดตามเรากับในส่วนของค่าธรรมเนียมรายปีด้วยกับค่าธรรมเนียมแรกเข้าทุกอย่างมันอิงกันหมดก็ตั้งดีนะครับ ตั้งเยอะก็ไม่มีคนอยากเข้านะ ไม่มีคนอยากอยู่ต่อ ตั้งน้อยไปแล้วก็ขาดทุน เอาแต่พอดีกลางๆนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปเกมรีวิวแบบจัดเต็มแบบ big big อ่าแบบ big big สำหรับ patch ของ Cult Expansion Pack อ่าก็ประมาณนี้เกิดข้อข้อมูลอะไรมันขาดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ที่ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปหน้าก็คือคลิปแนวทางการเล่น อ่า ก็จะนานหน่อยอาจจะแบบตัดยับยับ <laughs> โอเคก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ